เป็นสตรอเบอรี่ สวัสดีค่ะ Toyota Pretty Bell นะคะ วันนี้ก็ยังอยู่เขาใหญ่เหมือนเดิมค่ะ ก็จะพาทุกคนมา After You Cafe ที่เขาใหญ่กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าที่นี่สวยแค่ไหน เดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนู้นนะคะ ที่นี่จะเป็นลานกว้างๆเลยนะคะ ให้เราทำกิจกรรมหลายอย่าง ทางด้านตรงนู้นจะเห็นว่ามีคนยิงธนูกันด้วยค่ะ นี่ เดี๋ยวดูตรงนี้มันมีคนยิงธนูกันด้วยเห็นไหม เป็นเป้าให้เราแบบฝึกยิงได้ มีกิจกรรมให้ทำ รู้สึกเหมือนจะได้ยินเสียงแพะด้วยอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน นี่นะคะก็จะเป็นร้าน After You นะคะ ทางซ้ายมือ นี่ นี่มีแพะด้วย ไปไหนก็เจอแต่แพะตอนนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งขนมกันก่อนดีกว่า อืม นี่นะคะก็เป็นขนมที่เบลสั่งมานะคะ น่ากินมาก นี่นะคะ เป็นสตรอเบอรี่นะคะเนี่ย สตรอเบอรี่แบบจุกๆอืม เปรี้ยว เปรี้ยว สั่งขนมเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูดีกว่าว่าตรงนี้มีมุมถ่ายรูปตรงไหนบ้างนี่มีแต่มุมถ่ายรูปสวยๆ ตรงนี้ทางขวามือนี่นะคะ ก็จะเป็นแบบเหมือนดอกลาเวนเดอร์อย่างเงี้ยค่ะ สีม่วงๆนี่ นี่นะคะ รู้สึกว่าเขาจะมีแพะด้วย ตรงนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปเหมือนกัน เขามีแพะจริงๆด้วย แพะกับแกะ มีนอนด้วย ฮัลโหล น่ารักมาก นี่นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศ ไอ้เสียงดังเหรอ มีคนเสียงดังนะคะ ก็จะมีโต๊ะให้เรานั่งนะคะ แล้วก็จะมี บ่อน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้ยเขามีน้องหมาด้วย น้องหมากำลังหลับอยู่ ตรงนี้นะคะ คนเขาก็มาถ่ายกับวิวบ้านหลังนี้ได้ เพราะว่ามันสวยมาก เดี๋ยวไปดูนั้นดีกว่าเขามีกิจกรรมอะไร เมื่อกี้เห็นไก่ด้วย เหมือนจะมีไก่ นี่นะคะกิจกรรม มียิงธนูด้วย นี่ มันคือไก่ขน ดูสิ เอ้ยน้องเดินมาแล้วอ่ะ ฮัลโหล ค่ะ ไปดูแพะเลย ค่ะ นี่เป็นหมูแคะ อืม มีกระต่ายด้วย นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศ เดี๋ยวจะลองไปยิงธนูดูนะคะ นี่เดี๋ยวพาไปยิงธนูดีกว่า อืม ได้คูปองมาแล้วเราจะไปยิงธนูกัน
ชี้ตรงชี้เป้า แล้วเวลาเราก็ยื่นเข้ามาครับกระจกสองข้างเล็งตามก้านลูกธนูพร้อมแล้วก็ปล่อยได้เลยครับ
ก็จะบอกว่านะคะ คนที่มา After You เขาใหญ่นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ บรรยากาศดีนะคะ แต่ว่าต้องมาช่วงเย็นๆหน่อย เพราะว่ามันก็จะร้อนนิดนึง ที่นี่ก็จะมีกิจกรรมให้ทำไม่ว่าจะยิงธนูนะคะ ให้อาหารสัตว์ไม่ว่าจะเป็นแพะ น้องไก่ที่มีขนนะคะ เรียกว่าไก่ชิวีนะคะ บรรยากาศดีค่ะ มี ดอกไม้นะคะ แล้วก็มี ผู้คนน่ารักดีค่ะ ก็แนะนำค่ะให้มาที่นี่ แต่ว่าเบลมาตอน ประมาณบ่ายโมงกว่าๆมันก็ยังร้อนอยู่อะค่ะ ถ้ามาก็แนะนำประมาณสี่ห้าโมงกำลังดีค่ะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Belle dot alive สามสิบเก้า นะคะ และเบลจะพาไปไหนทำอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวพบกันใน อี พี ถัดไปค่ะ บ๊ายบาย